กราบสวีดัสสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมเดชบู๊ทุกคนกันด้วยนะครับทุกคนวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำปืนที่ดันแรงง่ายๆสบายๆชิวๆนะครับผมในแรงแกนมาสเตอร์ก็คือปืนสกานั่นเองเป็นปืนไกลของเราคือผมเชื่อเลยว่าหลายๆคนเนี่ยก็ต้องชอบปืนนี้ใครที่ชื่นชอบก็คอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะครับผมเนี่ยชอบปืนสกาเนี่ย ที่หนึ่งเลยเยี่ยมมากปืนสกาลากหัวง่ายลั่นเร็ว damage พอกลางๆนะครับผม แล้วก็ปืนที่2ที่เราจะได้ในวันนี้ก็คือซองยาว ซองยาวเนี่ยสามารถปิด damage ได้ในชุดเดียวนะครับทุกคนคือว่ายิงปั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 งเนี่ยคือได้1น็อกแน่นอนแล้วเป็นซองแมงงอดเนี่ยคือโหดมาก3เม็ดล่วง4เม็ดล่วงนะครับทุกคน แล้วก็อีกปืนหนึ่งก็จะเป็นโทก้อนวันนี้เนี่ยผมจะเล่นสกาคู่กับซองยาวสกาคู่กับโทก้อน มาดูกันนะครับผมว่าใน rank Grand เนี่ยจะเล่นง่ายสักขนาดไหนถ้าเล่นปืน3กระบอกนี้ไปรับชมกันครับ สองทางสองทาง
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ไอเดชมีคนโดเนทมา
สี่เกมมาคุณ100โลครับ
เล่นสี่เกมคาบ 202653110
ได้เลย
Double kill.
รอเลยรอเลย
เฮ้ย ใครตั้งกับระเบิด
Triple kill.
มัน3ตา ตอนตานี้
โดนไม่วิ่งแล้วอ่ะออกแล้วมั้ง
น่าจะไปแล้วแหละพี่
โอ้ยเสียงหมาบ้านใครอ่ะ
เร็ว
<laughs>
โอเคครับเดี๋ยวไป
เมา
ครับ
อ๋อ มาร์กไว้ตรงนี้นะ
โอเค
ของอยู่นี่
โอ้โหแม่งโดดมาเซอร์ไพรส์เลยไอ้เหี้ย2คน อ้าวมันไม่เห็นเหรอวะ
อ้าว
เฮ้ยโดดมาได้โดดมาได้ใครอยู่ใกล้วะน่ะ
เดี๋ยวตามพี่เดี๋ยวตาม
ขอบคุณนะ
อ้าวมันไม่รู้มันเอ๋อจัดเลย
Quadra kill.
น่าจะเหลือในเมืองกับบ้านสี่หลังอะ ที่เราบ้านสี่หลังยิง โอ้โหตั้งไอ้วองโง่อีกไอ้เหี้ยเอ้ยชีวิต
ผมตายแล้วฮะเดี๋ยวชุบให้
มันอยู่ตรงไหนอะ
อยู่บ้านสีหลัง
มาแล้ว
Unstoppable.
รอแป๊บหนึ่งนะพี่กำลังวิ่งครับ
มันเหลือตัวเดียวเอ้าทำไมไม่โดดมา โดดมาได้นะ
ผม
กำลังดีดมาที่โดด
ครับพี่
อ๋อ หมดแล้วเหลือข้างหน้าเมือง4ตัว
โอเคครับ
เมืองหมด3ตัวหน้าเมือง ดาวหนึ่ง ดาวสอง
สวยครับ สวยพี่
ดาวสาม
โอ้ตึงพี่
Killing spree. Killing spree. Killing spree.
เอ๊ะเดี๋ยวใต้สะพานนี่เปล่าวะเนี่ย หน้าตัวสุดท้าย
อืม
Team Wipeout.
สวยพี่
เออดีว่ะ ยิงชิวๆอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบดีว่ะ ไปโดดไปบ้านข้างหน้าดีกว่าบ้านห้าหลัง บ้านนู้นข้างบนน่ะเดี๋ยวเล็งให้ ไปได้ปืน 3กัน
โอเคพี่ จัดไปพี่ผมอยากได้พอดี
มันไม่ขึ้นว่ะไอ้เหี้ยเอ้ยโดดยัง ใส่รีบไปหน่อย
ตื่นเต้นเป็นอย่างนี้เลยพี่
เหรียญ 4,000 เลยว่ะโคตรรวย
ของอยู่นี่
MP5 3
ไปยืน airdrop กันดีกว่าตรงนู้นอ่ะ
ไปที่ airdrop ไปที่ตู้กดอัตโนมัติ
ได้พี่
ได้เกาะ4
เอา เอาท้ายซองไหม
เอาครับ เดี๋ยวค่อยเอาตอนนู้นแล้วกัน น่าอยู่ airdrop นานอยู่ เดี๋ยวมารวมกันตรงเคนตรงนี้ก็ได้ พยายามกด map ดูหน่อยนะเผื่อแบบว่าไอตัวแบบมงกุฎมันอยู่ใกล้เรา
โอเคครับ
จะได้ฆ่ามัน
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
ต้องฆ่ามงกุฎจะได้คนเหลือเยอะ
อืมโอเคครับ
ไม่มีว่ะ เฮ้ยเคนนู้น
มีพี่มี
พี่นกไม่ต้องเอาให้ผมแล้วก็ได้นะพี่
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
ผมเปิดแรกเองเลยแล้วกัน
โอเค
พอดีแรกแท่นดีดด้วย สวยยืนแบบ4คนดีเยี่ยม นี้น่ะ พร้อมออกตัว อ่ะ แล้วมันไปฝั่งนู้นแล้วว่ะ ดาว พี่ไม่ต้องทำอะไรละ
Killing spree.
อืม แค่เดินตามอย่างเดียว
เดินตามก็พอ ใช่
ผมแค่เดิน support พี่ก็พอแล้วผมไม่ต้องทำอะไรมาก
ดีอย่างนั้นเนี่ยเดินมาแบบว่ารับกระสุนช่วยก็พอละ
เท้าขึ้นนะ
ได้พี่ได้
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย Killing spree. Killing spree.
เหลืออีกตัวหนึ่งข้างหน้า อาจจะข้างบนมั้งพีท หรือเปล่าวะ
เออมีตัวโดดใหม่ด้วย
รถใหม่ตรงไหนพี่
ขึ้นแดงเมื่อกี้ตรงสลิงข้างบนนี่ไงเท้า
ข้างล่างวะ
เท้าขึ้นนะพี่เท้าขึ้น
ขึ้นแล้ว
ดาว
สวยครับ
น่าจะมาเอาศพเดิม
Killing spree.
อยู่ ตรงไหนนะพี่นก ข้างบนหัวเราเหรอหรือว่าตายไปแล้ว
ตายไปแล้วตัวเมื่อกี้ที่ยิงตายไปแล้ว
โอเค ใครมีกระสุนสลิงแบ่งไหม
ไม่มีพี่ผมไม่ได้ใช้ครับ
ซื้อได้ไหมซื้อให้หน่อยได้ไหม
อ่าเดี๋ยวเอาเดี๋ยวซื้อให้
ได้ครับได้ได้พี่ได้
เอาที่หนู
โอเคป่ะ พี่มดซื้ออันนี้ให้ผมหน่อยดิพี่มดแท่นดีดอะ
อะไรครับ
แท่นดีดในตะกร้าเอาไป1,500น่า
อ๋อได้ครับได้ได้
อยากได้เงินซื้อ item
จะไม่พอเหรียญพี่อะ
อ่าโอเคครับ
สวย
เอาไปเลยครับ
สวยครับไป
โอเคครับพี่
ลาเรื่อยๆเลยเราเดินตามกันเลยแบบเกาะกลุ่มกันเลย4 คน ร้านนี้อร่อยแน่แซ่บนัวแน่นอน
โอเคครับพี่ชาย ใส่น้ำปลาเพิ่มไหมพี่
ไม่พอพอละ
<laughs>
กลมกล่อม
มันชุบวงอ่ะ
พี่เปิดผมฟังพี่
เดี๋ยวรอให้มันชุบก่อนดีกว่าค่อยยิง มันกดสเตฟฟี่รอเลยขออนุญาตพักโฆษณาจักข่าวนะครับตอนนี้ไอเดทมีกลุ่มไอจรีแล้วนะครับผมเอาไว้แจ้งเวลา stream นะครับผมวันนี้มาวันนี้ไม่มาวันนี้ไม่มาวันนี้มานะครับผมใครที่อยากเข้าก็มาเข้าได้เลยนะครับผม มันกลัวจัดเลยเอ้ยมันวนยิงนะเนี่ยข้างล่างมีอีกตัว ให้ดาวไปหนึ่งแล้วอย่าให้มันรัด ดาวสอง
สวยพี่
อุ้ยเดี๋ยวข้างบนยิงตั้งไอ้วอลตั้งไอ้วอลข้างบนมดซ้ายมดซ้าย3
อืม
4 5สวย ดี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 
ขอบคุณนะ
ข้างบนดาวหนึ่ง
สวยพี่สวยสวยเดี๋ยวผมอ้อมขึ้นให้
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ไอ้เชี่ยเอ้ยสลิงกูติด อะไรวะ
เกาะแตกเลย
สวยสวย
นี่มันชุบกันเหรอน่ะ
พี่ หลังไงวะพี่หลังไงวะ
ปาระเบิดแล้วปาระเบิดแล้วไม่ต้องเจาะไอ้โมโคอ่ะ สีส้มอ่ะ
ดาวพี่ดาว
อีกตัวอีกตัว
ดาวสองพี่
สวย ตรงไหนอีกวะ
ตายสองครับ
เมื่อกี้ทำไมมันไม่โดนระเบิดวะ มันปาเข้ารูเลยนะ
ไปที่คลังแสง
พี่เดชเปิดคลังไหมครับพี่
ไม่ เปิดคนอย่างเดียวตอนนี้
จัดไปครับพี่ชาย
Killing spree.
อ้าว อ๋อโดนหนูวิ่ง
ใช้ skill ค้นหาและ
งูเยอะจัด
ไง
ทำลายเลย
นี่ไงอยู่ใกล้ๆอ่ะ
กำลังไปพี่
เดินมาเข้าตู้
ระวังเด้อเอาตัวข้างหลังด้วยกันก่อนก็ได้นะบนโค
ครับพี่
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
ได้พี่
มันอยู่ตู้อ่ะ มดระวังนะ ดาวมดดาว
สวยพี่
มีอีกนะ
อุ้ย
เจ็บแล้ว
เจ็บพี่
ดาวดาวดาว
สวยพี่ มีตัวโดดพี่สองตัว
Killing spree.
แล้วหมดเลยสองตัว
ระวัง พี่ผมโดนพี่ตรงนี้พี่
พบศัตรูแล้ว
หมดหมดหมด
สวย
เดี๋ยวชุบให้
สวย
ขอบคุณ
โดนวิ่งอีกนะ
เดี๋ยวเราดูโมโค
ไปที่คลังแสง
ไปข้างหน้าเลยก็ได้มั้งพี่นก เข้าวงดีกว่าเรา
ใช้ skill ค้นหาและทำลาย
โอเคครับ
อ๋อไม่อยู่ข้างล่างเรา
เลย
ขับรถละ
พี่หน้าผมมีตัวผมทำอะไรไม่ได้พี่
ไหนตรงไหน
ข้างล่างเลยตรงที่เราผ่านมาเมื่อกี้นะ
ข้างล่างอันนี้ใช่ไหมที่นีโมโคนี่ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับพี่
ซัดมันเลยว่ะ ซ้อนหน่อยนะซ้อนหน่อยนะ
โอเคพี่
เฮ้ยไอตัวขับรถนี่ไหน มันอยู่กระดังข้างล่างพีท
อุ้ยพี่หลังพี่
เจ็บมากพี่เจ็บมาก
ปีนขึ้นแล้ว
สวย
เอ๊ะ
ตัว
โอ้โหดาว
ใช้ skill
เฮ้ย
เลย
ค้นหาและทำลายเลย Killing spree.
ข้างบนสองตัว
ชุบให้
ซ้ำด้วย
เอ้า
พีทมันดาวยังอ่ะพีท
ดาว
ตรงนี้ยัง
สองตัวนะตรงนั้นอะที่เบอร์สี่อะ
ไหนวะ โอ้โห พีทยิงกี่นัดวะน่ะ เบอร์สี่ตายไปกี่ตัวละ
ผมยิงมัน ก่อนแล้วกัน
สามครับ
มันตายหมดแล้วเหรอ
ใช่พี่ผมเห็นมันวิ่งมาหาผมตัวเดียว
โอเค
เกือบตุย
พีทยิงไอตัวหินอยู่ปะ
ใช่พี่ มันวิ่งหลายหัว
โอเค
เจ็บมากพี่เข้าได้นะ ยา
มา
สวยพี่
โดนวิ่งอะ ทาง 255
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
อ๋อ
เอาหนึ่ง
พีทปล่อยพี่รันได้ป่ะพีท
ต้อง
ได้พี่ เออ
เฮ้ย ยังมารอซับพี่หน่อยดิ
วีเดี๋ยว
มาอยู่พี่
ไหนวะ
เจ็บพี่195เจ็บพี่195เจ็บ ออกแล้วพี่
วิ น่าโดนจัด
เอาขึ้น
นะ
สวยสวยครับ
ไหนอีกวะ
เหลือข้างหน้าหินพี่ข้างหน้าพี่
พบศัตรูแล้ว
ขอสร้างสถิติหน่อยวะ อีก2ตัว
อ่ามันวิ่ง
ขอเลยแล้วกัน
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ขอ
เอาเลยพี่เอาเลยเอาเลยผมขอเป็นผู้ช่วย
เฮ้ยแต่พี่นกยังไม่มีคิวเลยนี่หว่าโอ้ย
หนึ่งนาที
ไม่เป็นไร แต่จะเอา27มันยิงอีกตัวหนึ่งตายพอดี โอ้ my god สำหรับเกมที่1เนี่ยก็ได้จบไปแล้วนะฮะทุกคนจัดไปถึง26 eliminate โอ้ my god ราดเพื่อนจนเพื่อนได้0คิวโอ้โห KD ขึ้นบึ๊บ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 เลยนะครับทุกคนไปเดี๋ยวเราไปรับชมต่อเกมที่2ครับสกาคู่กับโทรกอน มันเหมือนเราไม่ได้ใช้ไอ้สกายวิงอ่ะแล้วมันโดดใกล้กว่าเดิม
โอ้โหมัน
ได้ปืนแล้ว
ได้ปืน
พี่ชิป
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
อุ้ย
เอาหนึ่ง
สวยพี่
โอ้แม่งไปไกลว่ะ มันเข้ารูข้างในไปตัวหนึ่งอ่ะ
สวยพี่ สกาพี่
ขึ้นข้างบน
นี่แหละ
ขึ้นข้างบนตัว
บนหัวนี่เหรอ
ใช่พี่
ไม่มีปืนเลย
ใช่
อะไร
มีแต่ชิป
สวย
เดี๋ยวตัวเดียวมันวิ่งออกข้างนอกไปแล้วอ่ะ240นะตอนแรกอ่ะตัวเสื้อขาวผู้หญิง ใส่ชุดแต่งงาน แต่น่าจะงานล่มแล้วจังหวะนี้ โดนเรายิง ออกแล้วว่ะ มีวาล่ม พิษล้วงคองูเห่าเลยดีกว่าพิษ มุดรูเลย
จัดไปพี่
เอ๊ะมันโดดออกว่ะ เฮ้ยแต่มีตัวอยู่ในรูอยู่
พี่เท้าขึ้นพี่
มงกุฎตัว
เฮ้ยไม่ตายไอ้เหี้ย โอ้โหเกือบแล้ว
สวยพี่
ขอบคุณนะ
เฮ้ยมานะเพื่อนมานะ
พี่ยังมีเท้าขึ้นนะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
หลัง
ดาวดาวดาว
สวยพี่นก
ไปที่คลังแสง
เจ๋ง เหลือหน้าเมือง ที่เดิมที่เราโดดไปยิง3คิว4คิว
สกาสาม
อยู่ใต้เท้า
ของอยู่นี่
เฮ้ยไม่ใช่สกาหนึ่ง
ขึ้นบ้าน
อุ้ย
ครับ
เอ๊ะมีคนอยู่ใต้บ้านนะยิงยังอ่ะ
หนีเลย
ดาวแล้วพี่ เหนียวเรียว
นั่นแหละ นี่ก็เหลือตัวขับรถ ตัวขับรถหาย
ห้องน้ำนี่ผม
ขึ้นไปแลกอันนี้กัน
มันดีดเหรอ
ขึ้นไปแลกปืน 3
มันดีดเลย
เอ้าเนี่ยมันดีดมาขึ้นข้างบนนี้โอ้โห สปอร์ตคันนั้นพังมาเอาคันนี้ต่อเลยเนาะไอ้นรก มึงเนี่ยมันขยันเอ้าโดดทีนี้โอ้ยหนักแล้วชีวิต ขี่รถ2คันแท่นดีด1อันโอ้ ฟัก เอ้าแล้วทำไมไปถึงนู่นได้วะน่ะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ไม่รู้เหมือนกันพี่
3ตัว
กำลังไปครับ
4 3 ถึง
ผมตี้พอดีเป๊ะ
4 ได้อะ
ซ้ายมีหนึ่งตัว
พบศัตรูแล้ว
ลงฟันสอง
นั่นสวย
สวย
มันวิ่งลงล่างว่ะ เอ้า
ดาวดาวดาว
สวยครับ
มันไปไหนวะ มีคนอยู่อีกเคนอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะ
อืม มันดีดไปแล้วอะ
โอ้ย
โว้ย หมาไหม
มันจะวุบลงมาตลอดเลยอะ
เอ้าเท้าไม่ขึ้นด้วย
อืม
หายไปเลย
ไม่ใช่ว่ามันตุยคายานไปแล้วเหรอเสียชื่อ
ผมเห็น ผมเห็นมันลงซ้ายนะเมื่อกี้
ไม่นะมันโดดลงอ่ะ
อ๋อนี่ไงโดนวิ่งโดนวิ่งตรงนู่นอะตรงเมืองวงกตอะ
อืม
ใช้ skill ค้นหาทำลายเลย
อ่า นี่ แต่ตัวยานน่าอยู่ตรงผมไอ้ตัวนั้นน่าจะตัวใหม่
โอ้โหผิดพื้น ดาวหนึ่ง โอ้โหเต็มเลยอ่ะ
พี่เท้าขึ้น
เอา
โอ้โหดูทุกบ้านพี่ มาแล้ว
บนบ้านนะพี่
มาแล้วพี่
มันดาวนะตรงนั้นอ่ะเดี๋ยวช่วยเพื่อนแป๊บกี่ตัว
ตัวเดียว
นี่ตัวเดียวแต่ข้างบนน่าจะมี
หมดยังพี่
หมดแล้วมั้ง
ไปที่คลังแสง
เดี๋ยวผมไปชุบเพื่อนให้ รอหน่อยอร่อยแน่
นี่ข้างบนตัวหนึ่งตัวท้ายมั้ย
ขอของหน่อย
เดี๋ยวพี่
มันวิ่งขึ้นขวา หัวเรา
Unstoppable!
Hitless mission accepted.
มันไปลงเก็บศพเดิมว่ะ
ขอของหน่อย
เท้าขึ้นพี่
สองตัว
เจ็บพี่
ดาวหนึ่งตัวผู้หญิง
สวยพี่ สวยพี่
Rampage. Killing spree.
เฮ้ยนี่ตัวมงกุฎอยู่นี่ตัวมงกุฎอยู่ข้างหน้าเรา
ไปตรงนั้น
โอเคพี่
เคน ตั้งท่านดีดให้ ใครมีมงกุฎเราต้องกำจัด มันน่ายังยิงอยู่เลยนะนี่อันเนี้ย
อยู่บน
มันนั้นบอกกับอีกคน
อยู่บนเครนป่ะ
ตำแหน่งโดนเปิดนะพี่
มันยิงกันอยู่อ่ะ เดี๋ยวกูได้เปิดมึงแน่ล่ะ เฮ้ยมันลอยลงข้างล่างก็มีว่ะ
มีตัวหมดใหม่ด้วย
ใช่ไหมเฮ้ย โอ้หมดใหม่กันลืมเลย มาเร็ว เยาวชน คนกู้
เอาขึ้นเลย
เฮีย3ตัวเลย ดาว2ดาว 3
พี่ สวยครับ
อ้า ตายชุบด้วยสลิงหมด
อ้าว
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ใครมีสลิงบ้าง สวยพีท
พี่อยู่ตรงไหนอะ
อ๋อเฮ้ย
อยู่ข้างล่างเอาวางกันระเบิดใส่ตัวเองอีกพีทเอ้ยชีวิต
ดูนะพี่
<laughs> โอ้โหกัดจะไหลลงไปเล่นตัวล่างอ่ะมันจุดขึ้นพอดีโอ้
ขอบคุณนะ
ยชีวิตเอ้ย ชีวิตลิขิต ให้ดาว
เดี๋ยวผมไปรอในวงนะพี่
เจอกัน เจอกันหน้าวง ที่เหมือนหน้าวงก็มีตัวอยู่ปะ
ไม่ได้สังเกตเลยพี่
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
เฮ้ย ใครอยู่หลัง airdrop วะเนี่ย เอาไหมเอาไหม
อุ้ย พี่กับผมเยอะพี่
ร่วง ไปช่วยเพื่อนเลยตรงนี้ดาวแล้ว
แอร์ดรอปไหนอะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
อ๋อ
ไปซอยไม่ได้
Spree.
พี่มันจะเอาผมแล้วพี่
แต่ใน
โอ้โห
กี่ตัว
ตัวเดียวพี่
ตัวเดียว
อ้าว
ชุบตัวเองมาชุบตัวเอง
เพื่อนมันดาว ตรงนั้นดาวแล้วใช่ปะ
โอ้ยวงก็เจ็บด้วย
ขอบคุณนะ
เข้าวงเลยพี่นก
Killing spree.
หมดแล้วหน้าวง
เอือวงเอือ
เอือ
โอ้โหโว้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 
ข้างล่างมีตัวยิงกันด้วยอ่ะ
โอเค
จังหวะนี้มีอะไรซื้อให้
โอ้โห
เอื้อ
ไม่ทันว่ะ
ไม่ทัน ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมจะเสี่ยงชีวิตไปชุบให้
เฮ้ย
เหยียบใหญ่เลย
เฮ้ยหลังยิงผมหลังยิงผมพี่ตั้งไอ้บอลหน่อย ตั้งว่าฝั่งเสาแดงโอ้โหไม่ทันว่ะ
กิล cooldown อยู่
เสาแดงข้างหลังพี่นกขวามือ
กิล cooldown อยู่
อือหือเนี่ยเสาแดงยิงอ่ะ
โอ้โห
แม่งเอ้ยหลัง เฮ้ยชิดก็มี
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
สวยพี่นกตั้งไอ้บอล อุ้ยไอตัวนี้แม่งยิงหมดเลย ทางเสาแดง โอ้สุดท้ายไอ้เจ็บ กำลังจะเฟี้ยวเลยอ่ะข้างล่างแม่งดาวไปแล้วนี่ขึ้นมาข้างหลังสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ยก็จบไปแล้วนะครับผมใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ